เราจะต้องไปอาบน้ำอีกจากผมดีกว่า
ไปกินหมูกระทะกันค่ะ หมูกระทะที่พัทยา
เอา
น้าอยากไปแล้ว
อ่ะเต็งนะนั่งเลย
เน็ต
เอาไปอยู่
ไม่ไปไม่อยู่เนี่ยคนเดียวน่าจะไป
อ่ะเต็งลองนั่งดิทับทิมไปนั่งกับป๊าที่ไหนลองเข้าไปสี่คนได้ป่ะ
ไม่เอา
บ้านนก
ยายพูดให้เสียงแหบดิ
บรรยากาศตอนกลางคืน รับลวงหลอนมากทุกคน
ก็อันนี้มันเป็นไฟสาธารณะของพิง ลุงไฟไงไฟที่ กี่ชั้นวะ อันนี้กี่ชั้น
ไม่รู้ว่าไม่ได้นับเลย
โอ้โหอันนั้นมีเป็นร้อยชั้นเลยมั้ง
อ่ะเดินข้ามมาดีๆเดี๋ยวมีรถมา
แม่อันนี้มีเป็นร้อยชั้นเลยมั้ง เนี่ย ดูดิ เจ๋งเจ๋ง
นะเอง
ลืมกุญแจ
ลืมกุญแจ
รถ
ลืมกุญแจรถนะคะ
แม่
ป้ารีบวิ่งไปเอา
อะไรนะเพลงนั้นร้องว่ายังไงนะเว้ เว
เอ้ เว้
น้องเพชรร้องสิ เว้เว้
มันก็ไม่ไกลนะเนี่ยเดินไป2 นาที เดิน
ใจ นี่มีทีวีให้ดูด้วยนะ
ที่มีไฟแบบนั้นเนี่ย
ไปยัง เพิ่ง
แม่ต้องให้ป้ามา ไป
จะเปิดเป็นโคมไฟอันนี้เป็นพัดลม
กระทะ แค่หนึ่งทาง ที่ใส่มา กระตังไปอยู่ ฝั่งฟ้าปะล่ะ ลูกกินอะไรได้
ผัดกระเทียมหนึ่งปีกไก่ทอดหนึ่งข้าวสวยหนึ่งนะคะลาบหมูทอดหนึ่งน้ำดื่มหนึ่งโค้กใหญ่หนึ่งน้ำแข็งหนึ่งนะคะ
จานนี้เป็นออเดิร์ฟ snack นะคะ พี่ที่ร้านเขาบอกว่า น้ำจิ้มนะคะ จะเป็นมายองเนสผสมกับ ซีฟู้ดค่ะ ก็เหมือนน้ำจิ้มสลัดโรลป่ะ นี่นะคะ มี6ชิ้น น่ารักเชียว
เขาบอกว่าอันนี้แค่เนี้ยกับไก่ทอดแล้วจะช้าหน่อย
ต้องโทษ
กินด้วยลูก ไม่เหนื่อยแบบไม่มีอะไรกิน ถูก
อ๋อ ต้องถูก่อน หมูตกน้ำ จ้ะ ฟังเสียงนะทุกคน ฟังเสียงนะ หิวมากทุกคน ขอกินก่อนนะคะ
ใจเต็มใจ บ้านหนูตัดมั่งเตะ
อันนี้เอามาให้น้องด้วย
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ดำมันหน่อย
น้ำมะนาวป่ะครับ
น้ำมะนาวลูก
ทันไหมครับ
เปรี้ยวๆ
ไม่เอา ของน้องค่ะของน้องอยู่นี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้จะเป็นของป๊าป๊ากับมาม่านะคะ เดี๋ยวหนูกลัวน้อง
แม่แม่